สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกนะครับ ก็วันนี้มาพบกับคลิปตีบอสเมกาปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โดยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน จนถึงวันที่ แปด กรกฎาคมนะครับ ก็จะมีมอส <laughs> ก็จะมีบอสเมกานะครับ ก็คือเมก้าบันกิราสนะครับ ที่มาแทนที่ในช่วงเวลานี้นะครับ น้องเป็นโปเกมอนเกราะนะครับ ประเภทหินความมืดนะครับ โดยในโปเกเด็กนะครับ เขาก็ได้กล่าวไว้ว่าเมก้าบันกิราสนะครับ เขาได้รับพลังงานอันมหาศาลนะครับ จนทำให้หลังของเขาเนี่ยครับ ฉีกแยกออกจากกัน ตัวมันเนี่ยก็จะขยับด้วยสัญชาตญาณทำลายล้างเพียงอย่างเดียวนะครับ และด้วยผลจากการที่มันใช้เมกาชินกะนะครับ ก็จะทำให้มันดุร้ายยิ่งขึ้นไปอีก ซึ่งทำให้ข้อนี้เนี่ยไม่แน่ใจเลยว่าถ้าเทรนเนอร์สั่งให้มันทำอะไรเนี่ย มันยังได้ยินคำสั่งของเทรนเนอร์อยู่หรือเปล่านะครับ ก็เจ้าเมกาบันกิราสนะครับ เขาเป็นโปเกมอนประเภทหินความมืดนะครับ ธาตุที่เขาแพ้เนี่ยก็จะค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มีแมลง น้ำ เหล็ก ดิน หญ้า แฟรี่นะครับ แล้วก็พิเศษสุดๆนะครับ โดยความที่เป็นทั้งความมืดแล้วก็หินนะครับ เขาก็จะแพ้ต่อสู้นะครับ คูณสองแบบหนักๆไปเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดจะสู้ด้วยเจ้า สู้กับเจ้าเมกาบันกิราสนะครับ ก็คือต้องพกโปเกมอนที่ถือท่าต่อสู้ไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โดยนะครับ อินโฟกราฟิกนี้เนี่ยเขาแนะนำไว้ว่าใช้เทรนเนอร์ครับสองคนขึ้นไปนะครับ ซึ่งสองคนขึ้นไปเนี่ยก็แน่นอนนะครับ ก็พยายามติดปาร์ตี้ไว้แล้วก็มีโปเกมอนที่ไว้ใช้สู้เนี่ยค่อนข้างที่จะเลเวลค่อนข้างสูงนะครับ ก็คือ ซี พี สูงๆเนี่ยปั้นไว้เยอะๆนะครับ แล้วก็มีท่าต่อสู้ก็จะดีมากนะครับ แล้วก็แอบกระซิบด้วยนะครับ ในอินโฟกราฟิกเนี้ยเขามีเขียนว่า solo is possible นะครับ ก็แปลว่าเราสามารถสู้ได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับ อันนี้ยังไม่เคยลองนะครับ ว่าสู้คนเดียวเนี่ยจะได้ไหมนะครับ เพราะว่าก็ยังไม่ได้สำรวจโปเกมอนในคลังเหมือนกันว่ามีโปเกมอนต่อสู้ที่เก่งๆเนี่ยมากพอที่จะไปสู้เจ้าเมกาบันกิราสเดี่ยวๆหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็ลองดูแล้วกัน อาจจะทำได้ก็ได้นะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆได้สี่ดาวนะครับ ก็ ซี พี น้องนะครับจะคือ ซี พี สองหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ และถ้าอยู่ในสภาวะ boost สภาพอากาศนะครับ โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะ boost สภาพอากาศอยู่ที่อากาศเมฆบางส่วนนะครับ partly cloudy เนาะ แล้วก็มีหมอกนะครับ หรือ fog นั่นเองนะคะ ก็คือ partly cloudy เนี่ย boost ให้กับธาตุธาตุหินเนาะ fog ที่เป็นหมอก boost ให้กับธาตุความมืดนะครับ ซึ่งโดยส่วนมากในประเทศไทยเนี่ยน่าจะใช้กับธาตุหินมากกว่านะ มีโอกาสที่จะออกเป็น boost สภาพอากาศนะครับ ก็ ซี พี จะอยู่ที่ สองเจ็ดสามเก้า นะครับ ก็เตรียมเฮได้เลยนะครับ เพราะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เก่งสุดๆอยู่นะครับ ก็ถ้าได้สี่ดาวเนี่ยน่าปั้นมากๆเลยนะครับ ถึงแม้น้องจะแพ้ต่อสู้หนักไปหน่อยก็ตาม แต่ก็ถือเป็นตัวที่ตีแรง อันดับต้นๆของเกมเลยก็ว่าได้นะครับ โปเกมอนที่เขาแนะนำเนี่ย ถ้าในอินโฟกราฟิกเนี่ย ก็คือเรียกได้ว่าพกโปเกมอนต่อสู้มา ทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ท่าที่ถือเนี่ยก็คือเป็นต่อสู้แบบเน้นๆเลยนะฮะ ก็ถ้าใครเนี่ยอยากจะไปลองเผชิญหน้ากับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ลองสำรวจในคลังโปเกมอนเราเนี่ยว่าเราได้มีโปเกมอนต่อสู้ที่มีท่าต่อสู้เนี่ยเยอะมากพอหรือเปล่านะครับ ก็พกไปเยอะๆปั้นต่อสู้ไปเยอะแล้วก็ถ้าใครลองโซโล่กับเจ้าตัวนี้เดี่ยวๆแล้วเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะเพราะนี่ยังไม่เคยลองเลยนะฮะอาจจะลองทำในสักวันหนึ่งนะครับ ขอไปเช็คโปเกมอนก่อนนะฮะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับเจ้าเมกาบันกิราสในช่วงเวลานี้นะครับ